ผมเอาไข่ดาวเหมือนกันนะครับเอาเอาแบบไม่สุกแต่ว่าขอบขอบขอกรอบๆได้ไหมฮะเอาเอา
ใครเขากินกันแบบนี้ คนง่ายๆเขาเนี่ยเขาสามารถเดินกินกาแฟแล้วก็ไปคิวเนี่ยได้เลยเนี่ยเนี่ยไปได้เลยเนี่ยไป
ไม่รู้เป็นหนักหัวเขาว่าตรงไหนเนี่ยอย่างจริงๆแล้วเราก็จะกินอย่างนี้แล้วมันทำไมอ่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างที่โดนทักเป็นขวัญ
เหมือนทุกคนยกเว้นตัวเอง
พี่ซีและพี่มี่ชอบนอนท่าไหนครับ
อุ้ยข้าวต้มอ่ะ เราต้องดูว่า option เรามีอะไรบ้าง
อยากกินไข่มาเนี่ย
ไข่มันต้อง
ไข่ดาวต้องสั่ง
เอาไข่ดาว
ผมเอาไข่ดาวเหมือนกันนะครับเอาเอาแบบไม่สุกแต่ว่าขอบขอบขอกรอบๆได้ไหมฮะขอบคุณครับ scrambled egg ใส่
ไข่ดาว ต้องไม่สุกแต่
ครับผม
ขอบต้องกรอบ
งั้นเอาเอา
ใครเขากินกันแบบนี้
thank you แล้วยูไม่เอาเหรอเอาน้ำเปล่าปะ
เนี่ย กินเลย เดี๋ยวก็ไม่ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวอะไร
ก็ไข่ยังไม่มาเลย
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง คือคุณเนี่ยสมมติตักมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกินได้เลยก็ต้องรอให้ไข่มาก่อน
เกี่ยวอะไรอ่ะก็หมายถึงว่าเวลายูสั่งไข่แล้วยูจะกินอันอื่นก่อนทำไมยูก็ต้องกินพร้อมกันสิ
ก็กินแบบเออนิดๆหน่อยๆรออะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวตรงนี้มันจะไม่ร้อนอย่างขนมปังปิ้ง
ก็นี่ไงก็รอ
มันก็ไม่ร้อนแล้ว
ขัดกูอีก
จริงๆ ไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วถ้าเรารีบแค่ไหนนะก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นขั้นตอนแบบนี้
เออ
ขนมปังครั้งแรกมันปิ้งมาปุ๊บมันก็จะไหม้แล้วแล้วเราไปปิ้งอีกมันจะไม่ไหม้
เออแทนที่จะรอให้ไข่มาก่อนแล้วค่อยไปปิ้ง
มันก็
ได้
ไม่มันก็กรอบขึ้นไงเพราะเพราะพี่เลือกโควิดไง พี่ไม่ได้เลือกขนมปังขาวไง
ขนมปังขาวธรรมดาทานได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ <laughs>
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้
ก็เพราะว่าไม่กินไงก็แค่นั้นเอง อืม อืม หอมมากเลย นี่ไงมาแล้วเห็นไหมคุณมานี่นี่ถูกใจเลย
จ้ะ ถูกต้อง
ถูกใจครับขอบคุณครับ
กรอบ อืม
คือต้องบอกคุณผู้ชมให้เข้าใจก่อนเพื่อความแฟร์ของผมนะถ้าเลือกได้ผมจะเลือกในสิ่งที่มันดีที่สุดนึกออกไหมมันไม่ได้หมายว่า
อืมอืมอืม แต่ถ้าไม่มีอะไรให้เลยอ่ะเขาก็เขาก็เออ
มันเออมันไม่ได้หมายมันไม่ได้หมายความว่าผมเยอะนะเว้ย
ก็เขาก็เป็นคนง่ายๆไงไม่มีก็ไม่กินง่ายแต่ถ้ามีปุ๊บนะโอ้โห
ไม่ พี่นี่เอาจริงของจริงกินอะไรก็ได้เลย ซ้ำๆวันหนึ่งนะพี่กินซ้ำๆได้เลยอีนี่ไม่ได้นะ
เอ้า
ไอพี่มี่เนี่ยกินไม่ได้นะกินซ้ำกันไม่ได้นะ ขอบคุณครับ
พี่ไม่ยิ้มอะไรอ่ะ
กูรู้เลยว่าแม่งต้องพูดแน่นอน
เพราะว่ากาแฟมาไง แล้วเขายังกินข้าวไม่เสร็จไง เขาต้องกินข้าวเสร็จก่อนแล้วค่อยกินกาแฟแต่น้องไม่รู้ไง กินได้ไหมเขาอุตส่าห์มาให้แล้ว
ไม่กิน
<laughs> ค่อยกินอ่ะ
พี่เป็นคนไม่กินกาแฟระหว่างกินข้าวถ้ากินกาแฟ
ฉันก็ไม่กินเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่ามานะก็เออหยุดกินแล้วก็เออก็กินกาแฟก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวกลับมากินก็ได้ได้ปะ
ถ้ากินปุ๊บ ไม่ได้ถ้ากินนั้นก็อิ่มดิ หยุดพูดเรื่องผมสักทีเถอะวันนี้บอกคนเขาหน่อยว่าเนี่ยวันนี้จะทำอะไร พูดในเรื่องกูอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ตอนแรกจะ คิว แอนด์ เอ แต่ตอนนี้แบบคนเริ่มชอบแล้วง่ายๆง่ายๆเนี่ยพูดได้ทั้ง อี พี เลยก็คือวันนี้นะคะเราจะเอ่อ คิว แอนด์ เอ นะคะก็จะมีคำถามจากแฟนๆว่าแบบถามอะไรบ้างเนาะแล้วเราก็ตอบซึ่งมี่กับซีเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่ามีอะไรบ้างแต่เดี๋ยวจะไปตอบสดๆกันเลยถ้ากินข้าวเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะไป
อืม ไปก่อนเลยไปไปไหนก็ไปไปทีมงานไปด้วยไป
มันรายการไม่ใช่ Now You See Me ไม่ใช่ Now You
พูดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน คนง่ายๆเขาเนี่ยเขาสามารถเดินกินกาแฟแล้วก็ไป คิว แอนด์ เอ ได้เลยเนี่ยเนี่ยไปได้เลยเนี่ยไปไปทำงานไปเร็วเร็วเร็วไป ไป
ไม่รู้เป็นหนักหัวเขาว่าตรงไหนเนี่ยอย่างจริงๆแล้วเราก็จะกินอย่างนี้แล้วมันทำไมอ่ะ
กูไปละ
มา คิว แอนด์ เอ ฮะอยากถามอะไรตอบได้เราสองคนจะตอบทุกอย่างแบบไม่มีกั๊กพร้อมคำถามแรกครับ
เวลาพี่มี่งอนหรือว่าทะเลาะกับพี่ซีชอบวิ่งไปอ้วกจริงไหมคะ
คือมันคือการทะเลาะใช่ไหมซึ่ง
จริงไหมตอบก่อน จริงไหม
<laughs> ไม่ได้อ้วกอย่างเดียวทำอย่างอื่นด้วยก็ปวดหัวไมเกรนขึ้นปวดท้อง ป่วยอ่ะต้องป่วยอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
ซึ่งไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าเอ้ยทำเพื่อสับออยหรืออะไรไม่ใช่คือร่างกายมันเป็นไปเองไม่ได้ทำเพื่อแบบว่าเออจะชนะร่างกายมันรับไม่ไหวฉันเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนบอบบาง
อ่าลองฟังดูฟังเสียงคุณก็ดู คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายนะครับถ้าใครสามารถบัญญัติวัคซีนโรคประหลาดนี้ได้ก็ช่วยส่งเข้ามาหน่อยสรุปว่าจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
เอออ่ะ
ถามพี่เอมมี่ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างที่โดนทักเป็นขวัญมีแอบเคืองบ้างไหมคะ
เอ้ยขวัญอุสามณีอ่ะไม่ได้โกรธรู้สึกดีใจเพราะเราโดนทักบ่อย
อ่า อ่าหน้าคล้ายกัน
แบบขวัญซิลิต้า ฉันก็แบบซิลิต้าดูขาด้วย <laughs> ดูขาขาต่างกันหรือแบบพอลล่า
เออ เหมือนเหมือนเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเองเอามาอีกเอามาอีก
ต่อไปค่ะ
เคยมีเหตุการณ์หรือความลับอะไรต่อกันไหม
อยู่กับมีไหม
ไม่มี
ความ แหม
แล้วตอนนี้มีความลับอะไรต่อกันไหมที่ไม่เคยบอกแล้วแบบจะมาบอกตอนเนี้ย
ตอนนี้นะ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
ถ้ามีมันก็มันก็ไม่รับไปดิมันก็ไม่ต้องไม่มีดิ
อ่ะคำถามนี้เด็ดคำถามนี้เด็ด
เออ อะไร
คุณเคยตดใส่กันไหม
โอ้โหประจำผมจะบอกคุณให้นะทุกคนคิดว่าคุณเอมี่กลิ่นประทุมเนี่ยเขาจะเป็นคนเรียบร้อยเขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนเลวเหมือนผมนี่แหละ เขาเป็นคนตด แล้วตด
ฉันไม่ได้ตดใส่ปะวะ
แล้วตดซ้ำตดซากนึกออกป่ะคือเราเรานะถ้าเรารู้สึกปวดท้องเนี่ยเราก็ลุกขึ้นไปไปขี้ไปอะไรให้มันจบไป
ไม่ได้เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แต่นี่คือนั่งดูซีรีส์แล้วรู้สึกว่าขี้เกียจ
ไม่ไม่ใช่ฟังก่อน
แล้วตดซ้ำซากอ่ะ
มันไม่ได้แปลว่าตดใส่มันคือตดเฉยๆแล้วบังเอิญมีกลิ่น <laughs> แต่เธอน่ะตดใส่ตดแบบใกล้ๆแล้วก็แบบ
เออ
ให้มันกระเพื่อมด้วย
ให้ให้ให้รู้สึกถึงแสง
อะไรกระเพื่อม
ถึงแรงสั่นสะเทือน
ลมมาให้ลมมันออกมาแล้วก็อย่างเงี้ยใครเขาทำกันเขาไม่ทำกันเนี่ยเห็นปะของฉันอะไม่ได้ตั้งใจก็แบบเออบังเอิญ
เคย เคยแบบแกล้งแบบให้เขาดูกางเกง
บังเอิญผายลมออกมา
ตั้งใจให้เขาดูกางเกงอ่ะให้เขาดูกางเกงเขาก็ตั้งใจเขาก็คอยดูแลเราอ่ะ
ใช่ปะพวกเนี้ยอะไรติดอยู่ตรงนี้ฉันก็ดู
เออแล้วเราก็ ตรา
แล้วแบบว่าลมทุเรศอะพูดเลย
ลมมันสัมผัสผิวหน้ามันเป็นความสะใจอ่ะ
เออ ยาฮู คำถามต่อไปค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่เอมมี่โกรธสุดๆ
กดทุกเรื่อง
อะไรเรื่องที่พี่มี่แบบโกรธสุดเลยในชีวิตที่แบบ
ก็ทุกเรื่องอะไม่ต้องไอ้โกรธสุดในชีวิตก็คงจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดามันก็เป็นเรื่อง
เรื่องอะไร
เป็นเรื่องเรื่องเรื่องเราเจ้าชู้อ่ะเออฉะนั้นถ้าไอ้เรื่องอื่นเขาไม่ได้โกรธสุดในชีวิตเขาก็จะทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาคือเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกตัวเองได้เวลาเขาโกรธปุ๊บเขาจะชักสีหน้าก่อน
เรื่องอะไร เออ เป็นคนจริงใจอ่ะ
นี่ นี่เอ้ยให้ให้ผมพูดมั่งคุณคนจะได้เขาดูอยู่ คือเขาเป็นคนที่แบบ ชักสีหน้าแสดงออก
เพราะเป็นคนแสดงออกชัดเจนแต่ถ้าไม่ชักสีหน้าจะรู้เหรอว่างอนหรือโกรธก็ไม่รู้ไง
ก็บางทีต้องเก็บอารมณ์บ้างไหมล่ะ
อ้าวก็เก็บอารมณ์นี่เก็บอารมณ์แล้วนะ ถ้าไม่เก็บอารมณ์เดินออกไปเลย
สมมุติไหนลองเวลาชักสีหน้าของยูหน้าตาเป็นไงทำให้เขาเห็นหน่อยสมมติว่าทำปุ๊บ ไม่ใช่นี่ยิ้ม
นี่ไง
นี่หน้าประหลาด นี่เขาเป็นอย่างนี้
ก็รู้นี่
เหมือนคนแบบกินลูกอมอยู่อะ
นี่คิว แอน เอ เนี่ยเรียกมาด่าเนี่ยก็ไม่เข้าใจเลยโดนเทศโดนอบรม
ไม่รู้อมอะไรอ่ะเนี่ยนี่นี่คือหน้าตาเขาจะเป็น
เออโอเคขอโทษ
ต่อ บ้ามาอีก
ถ้าสมมติว่าพี่เอมมี่กับพี่ซีเนี่ยตื่นมาแล้วสลับร่างกันหนึ่งวัน อยากจะทำอะไรของกิจวัตรของกันและกันใช่
กันและกัน สิ่งแรกที่พี่จะทำนะ พี่จะฉี่ ถ้าพี่อยู่ในร่างพี่มี่ พี่อยากรู้มันเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าเรามีจุดศูนย์ถ่วงของเรา แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันหายไป เฮ้ยฉี่ไงวะ อยากรู้ว่าถ้าอยู่ในร่างผู้หญิงแล้วยืนฉี่มันจะไปไหนกินอะไรได้มั้ง
ถ้าฉันเป็นพี่ซีนะฉันก็คง ไปอ่าง อาบอบนวดอะไรเงี้ยแบบไปเรียกเด็กอะอะไรเงี้ยอยากรู้เป็นยังไง
อยากรู้ได้ไงก็อยู่รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ทำไมรู้วะ
ก็อยู่รู้อยู่แล้วไม่เหรอ
เคยเล่นไปแล้วมุกนี้
ก็เล่นอีกเป็นบ้าอะไรเนี่ยเห็นไหมมึงจะชอบขัดทำไมอ่ะ
ก็เคยเล่นแล้วมุกนี้
ก็เล่นไปอีก
ไม่เอาไม่ได้เป็นตลกที่เล่นอะไรซ้ำๆคนเราเนี่ยนะมันจะตลกมันต้องมาจาก
เนี่ยเห็นป่ะเขา
inner ข้างในมันไม่ใช่มาบอกให้ทำนู่นทำนี่บอกให้เล่นมุกเล่นอะไรมันไม่ใช่คือถ้าไม่ใช่
แล้วแต่มึงอ่ะ
feel ก็คือไม่พูด
เออเออเนี่ยไม่ใช่
คำถามต่อไป
บอกแล้วมันไม่ใช่เยอะที่เราหรอก
พี่ซีและพี่มี่ชอบนอนท่าไหนครับ
จุดเริ่มต้นเราก็จะรักกันก่อน
ปึ๊บ เราจะแบบ เราจะต้องแบบ
เราก็จะแบบ
จะเข้าตรงนี้เสร็จนอนอย่างงี้
นี่ นี่คือนอนเนี่ย
ประมาณแบบ เหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบโอ๊ยฉันแบบเออเหมือนแบบ
รัก แต่ทุกคืนนะจะเป็นอย่างนี้
ทุกคนแต่คือคู่อื่นเขาก็จะแบบพยายามนอนกันท่านี้แหละแบบรักกันมากของเราคือแบบ พอละ
พอพอพอแล้วก็ต่างคนต่างแยก
คือคือแล้วก็แยกคือแบบว่ามันไม่ใช่ท่าที่สบายอ่ะ
เพราะมันนอนไม่ได้พี่เป็นคน
เออมันเมื่อยนี่ก็เมื่อยนี่ก็
ขี้รำคาญอ่ะขี้รำคาญทั้งคู่อ่ะ
นี่ก็รำคาญเหมือนกัน
แต่เราจะเริ่มต้นอย่างนี้ทุกครั้ง
อ่าก็นอนแบบนี้เสร็จแล้วก็แยกย้ายนิดหน่อย
เออแล้วก็แยกกัน นี่เป็นท่าประจำเรา
พี่ซีและพี่เอมมี่ชอบนิสัยตรงไหนซึ่งกันและกันคะ
ชอบพี่มี่ที่เขาเป็น
ซึ่งแบบ
เขาเป็นคนจริงใจอ่ะเขาเป็นคนจริงใจทุกคนนะเขาไม่ว่าเขาจะคุยกับใครก็ตามจะมีผลประโยชน์หรือไม่มีผลประโยชน์หรือเสียประโยชน์ก็ตามส่วนใหญ่จะเสียประโยชน์ด้วย เขาก็จะเป็นคนจริงใจกับทุกๆคนทั้งต่อหน้าและลับหลังนั่นคือคือนั่นคือสิ่งที่หลงรักเขาแล้วก็เขาเป็นคนรักครอบครัวมากครอบครัวเขาต้องมาก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ประทับใจในตัวเขาตั้งแต่แรกนั่นแหละ
<laughs> เออนางก็เป็นคน ไม่ fake ไม่ fake อ่ะคือคิดอะไรก็พูดแบบนั้นเลยคือชอบเขาตรงนี้เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ไม่เสียเวลาดีอะแล้วเวลาเขาพูดอะไรอ่ะเขาไม่เคยดูถูกใครหรือไปไปเหยียบย่ำเขาแต่คือพูดแบบนี้แหละให้เกียรติแต่คือพูดชัดเจนอะไรเงี้ยก็เลยชอบความแบบตรงไปตรงมา บวกกับความจริงใจของเขาที่มีให้กับทุกคนก็คือเป็นคนนิสัยดีทั้งคู่จบ
เพราะฉะนั้น เออ
สถานที่ไหนที่ไปแล้ว จำที่สุดไม่ลืมเลย
อืม
ที่เราไปล่าสุดที่เราเพิ่งไปยุโรปอะแล้วก็คือแบบชวนเขาไปตั้งแต่คบแรกๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คือไม่เคยได้ไปสักทีจนปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้ว
ใช่
ก็ได้ไปแล้วก็เป็นทริปที่ไปกันแค่สองคน
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าแบบ เขาตามใจเราทุกทุกเมืองแล้วฉันก็ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปกันสองคนแล้วก็แบบ มันเที่ยวด้วยกันจนเรารู้นิสัยเขาแล้วว่าต้องมีคนแบบเหมือนไกด์ส่วนตัวต้องมีรถมารับต้องแบบเออสบายเพราะเวลา
นี่ คุณหนูอ่ะต้องคุณหนู
เออเพราะเวลาไปไปเที่ยวอ่ะเขาไม่อยากไปแบบไปลำบากเพราะว่าเขาทำงานเหนื่อยมาตลอดเขาก็ต้องการแบบสบาย
เดี๋ยวถ่ายรูป เออ ก็ตื่นขึ้นมาว่าแล้ว คิดว่าได้ยินเสียงสวดมนต์ เดินดูสิ่งสวยงามทำหน้าทำตาไม่พอใจหงุดหงิดเห็นวันนี้ไม่เห็นเป็นเลยทำไม บรรยากาศแล้วก็อย่าลืม ระวังกระเป๋าตังค์ตัวเองด้วยเด้อ
เราก็เลยรู้ละทุกอย่างมันลงตัวเรารู้สึกว่าไอ้ที่ไปเที่ยวยุโรปล่าสุดอะ ประทับใจที่สุด
ประทับใจ พี่ก็จะมีอันหนึ่งที่จำไม่ลืมเหมือนกันไปจงเตี้ยนจงเตี้ยนนี่คือแชงกรีล่าพี่ไม่เคยเห็นหิมะมาก่อนในชีวิตของพี่
เราเพิ่งคบกันใหม่ๆเลยเหอะ
พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาบอกเฮ้ยต้องไปไปดูหิมะครั้งแรกในชีวิตแล้วไปดูสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน กว่าโอ้โหมันหายใจลำบากมากแต่ว่าเอ้ยเราอยากไปเวลาไปเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปจีนมันก็จะไปกันเป็นกรุ๊ปแล้วพี่เป็นคนกินน้ำเยอะเว้ย พอกินน้ำเยอะเสร็จปุ๊บก็เป็นคนปวดฉี่แบบทรมานเชี่ยเอ้ยแล้วมันก็ไม่ใช่มั่วซั่วจะไปฉี่ตรงไหนก็ได้มันก็จะมีแบบห้องน้ำแบบสาธารณะหนึ่งเราก็เห็นเอ้ยเชี่ย เจอแล้วโอเคไกด์ก็บอกว่ามีห้องน้ำมันหยอดสองหยดแล้วมันเป็นประตูอัตโนมัติอะหยอดไปปุ๊บประตูมันก็เปิดอัตโนมัตินึกออกป่ะแล้วตอนนั้นคือ
ทำไมฉันไปแล้วมันเป็นลางๆวะฉันต้องไปฉีดในราง
คือคือคนมันกำลัง
นี่ไปที่เดียวกันปะเนี่ย
คนมันกำลังจะแบบปวดฉี่อะนึกว่าเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเฮียมาเต็มที่แล้วเราก็แบบไปปุ๊บพอเราเรา
<laughs> ลงเราเว้ยลงเราเว้ย
เราเราก็หยอดไปปุ๊บ คือนี่มันปวดฉี่มากนะทีนี้เราหยอดปุ๊บประตูไฮดรอลิกเปิดฟึบเราเข้า ห้องน้ำเนี่ยมันประมาณแบบ เมตรคูณเมตรอะ แคบๆหนึ่งคนเข้าไปอะ เข้าไปปุ๊บตกใจ ในโถนึกภาพนะในโถเนี่ยมีประมาณแปด ข้างๆเนี่ยมีประมาณสอง สามและสี่และห้าคือเราเห็นเนี่ยคือมวลสารมันหนาแน่นมากนึกออกไหม ฉี่เนี่ยไม่ฉี่
นี่มีเวลาแบบวิเคราะห์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉี่นี่ไม่ฉี่แน่นอนแต่ผมยืนพิจารณา
<laughs> นี่เขาเรียกโรคจิตแล้ว
ยืนพิจารณาคือนึกภาพนะเรายืนปุ๊บ คือคนที่เจ็ดที่แปดคือมึงขี้ยังไงอะ มึง คือเหมือนเติมขาในช่องว่างนึกออกปะแล้วแบบคือมึงมึงมึงกังฟูหรือเปล่า <laughs> คือมึงกังฟูเหรอคือไม่ไม่ได้อะไม่ได้แน่นอนก็เลยมีความรู้สึกว่า
สรุปได้ได้ได้ขี้ไหม
ไม่ได้ฉี่ไงก็ไม่ได้ฉี่ก็ต้องไปฉี่โอ้โหก็ทนมากเลยและอีนี่เขาร้องไห้ทุกทริป
เออ <laughs> มันต้องบาดเกินอะยืนร้องไห้หน้าห้องน้ำมันเหม็นมากอะ
เพราะว่ามันแบบ คือ คือคนกำลังอีนี่ก็กำลังจะฉี่อยู่อีนี่นั่งฉี่อยู่อีนี่ก็เข้ามาปุ๊บเป็นกังฟูถีบประตูปั้ง <laughs> แล้วคนคนกำลังเช็ดก้นอยู่ คือเขาเป็นอย่างนี้ คือเขาไม่ใช้มือนะเขาก็ถีบปั้ง
เออ
ปั้งอย่างเงี้ยอีนี่ร้องไห้ทุกทริป ทุกที่
ไม่โอเคอะ
เราก็เลยรู้สึกว่ามัน
ก็เลยไม่กินน้ำเลยทริปนั้นไม่กินน้ำเลยแต่ไม่ฉี่เลย
เออ คือจำเนี่ยคือมันก็มีความ มันก็มีเรื่องเล่าไงมันก็คือถามว่าให้ไปอีกไหมไม่ไปแล้วนะ
เฮ้ยแต่เป็นความทรงจำที่ดีแต่คือแบบหลังจากนั้นไม่ไม่ไปอีกเลยอะแบบในเมืองอะ
เออมันก็เป็นความทรงจำอันหนึ่งอะ แต่นี่นานแล้วนะ นานมากแล้วนานมากๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็รณรงค์ไม่อาจจะไม่มีอย่างนี้แล้วอาจจะมีบ้างแต่ว่าก็น้อยลงว่าแล้วก็ไม่ไหวแล้วจริงๆนี่ปวดขี้มากเลยอะ
โอ้ยเป็นสิบปีแล้ว
ปิดรายการก่อน
คุณพูดไปได้ไหมอะปวดขี้ขอปวด
ปิดรายการ
นี่พูดจริงเหรอ
พูดจริงหรือปวดขี้จริงๆนี่ไม่ได้เวอร์เลยอะตัวเลยนะ
คือเป็นคนที่จะต้องขี้ในเวลาที่ไม่ควรขี้อ่ะคือแบบเออจะปิดรายการอยู่แล้วปิดรายการก่อน
อ้าว ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคำถามนะครับในแฟนเพจ นาว ยู ซี เอมี่ นะครับทุกคนนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ติดัตามเราเราก็จะทำ
คร บ
vlog ดีออกมานะดีหรือเปล่าไม่รู้แต่เราจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ
ค่ะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะ สวยๆ แห่งนี้นะคะ วาลาหัวหินนะคะ
อืมอืม
ก็เป็น โรงแรมเป็นรีสอร์ทใหม่นะคะใครที่เดินทางมาหัวหิน
ครับ อืม
แนะนำอย่างยิ่งมีห้องแบบหลายแบบนะ
อืม
อย่างที่เราอยู่เนี่ยก็คือเป็นพูลวิลล่า
อ่า
beachfront
ครับ
แปลว่ากระโดดปุ๊บถึงทะเลเลยนะคะทะเลสวย
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่แบบอยากจะถ่ายรูปตามมุมต่างๆนะเขามีมุมที่แบบสวยเยอะมาก
จ้า สวยเก๋
เดินไปไหนตรงไหนก็คือแบบแวะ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 ถ่ายตลอดนะคะ
อืม
คุณก็จะได้มีรูปสวยๆกลับไปนะคะและที่สำคัญนะคะ
แน่นอน
อาหารอร่อย
อ่าแล้วก็ใกล้เมืองด้วยนะฮะก็คือสบายสบายขับรถมาไม่กี่ชั่วโมงเองชั่วโมงสองชั่วโมงนะก็จะถึงตรงนี้แล้ว
นะคะ ค่ะ นะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เข้าไปดูใน ไอ จี เขาเลยนะคะ วาลาหัวหินค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ภรรยาทำอะไรอ่ะ
กำลังบำรุงหน้าค่ะไปทะเลหลายวันแดดแรงมาก
อ๋อ เฮ้ย JOLIENAPLUS
นี
เฮ้ยอยู่ใช้มาตั้งนานแล้วนี่ใช่ไหม
่ ใช้มาสามปีค่ะ
โหนานแล้วเนี่ย
นานมาก
โดยปกติเนี่ยไอเห็นยูไม่ค่อยได้ใช้เลยได้นานนะเพราะว่าผิวอยู่แพ้อะ
อ่ะ อุ้ยสังเกตด้วยเหรอ
สังเกตสิอ้าวผัวเมีย
ก็คือปกติเวลาทาอะไรก็คือแบบน่าจะเป็นผื่นคือแพ้แพ้ง่ายอ่ะแต่โจลิน่าพลัสตั้งแต่ใช้มานะสามปีคือไม่เคยแพ้เลยสักวันไม่เคย
อืม อืม
เพราะว่าโจลิน่าพลัสเนี่ยนะเขาเหมาะกับทุกสภาพผิว
อืม
โดยเฉพาะแบบคนที่แบบผิวบอบบางผิว
อืม
sensitive อย่างเขา
อ่าอยู่เป็นฝรั่งไงใช่ไหม
yeah ก็อันนี้เนี่ยคือโจลิน่าพลัสนะเป็น moisturizing cream เป็นครีมรกแกะชนิดพรีเมียม
อืม อืม
คือพอเราทาไปปุ๊บเนี่ยเขามีโมเลกุลที่แบบเล็ก เพราะฉะนั้นมันจะซึมเข้าผิวแบบอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นพอซึมได้เร็วปุ๊บเนี่ยหน้านุ่มไหมจ๊ะหน้ามันจะนุ่ม
อ๋อ เฮ้ยดีอ่ะ
หน้ามันจะเด้ง เออน้ำมันตาค่ะ
เอ้ยแต่หน้าอยู่เด้งจริงนะอืมมันน่าหยิกจริงๆเลยอะมันนี่ฟู
โอ้ยเบาๆหน่อยคือมันจะทำให้หน้าแบบอมน้ำอ่ะชุ่มชื่นแล้วก็แบบทำให้สุขภาพผิวดีขึ้น
อ๋อ เออ อืม
คือทาได้ทั้งตอนกลางวันและก่อนนอน
อ๋อได้หมดเลยเหรอคิดว่าทาก่อนนอนอย่างเดียว
yes ดิฉันจะทำให้นะจ๊ะ
เออ
อันดับหนึ่ง เธอต้องเอาผมเนี่ยออกจากหน้าไปก่อนนะจ๊ะ
อ่ะแล้วทายังไงอ่ะผู้
ทาที่หน้าจ้ะ
ผู้ชายใช้ได้รู้แล้วจะไปไปทาตามั้ง
เดี๋ยวนะลองดู ลองคว่ำ ลองคว่ำก่อน
ความทำไม
อ่ะลองดู จะพิสูจน์
เฮ้ยความก็หกอะดิ
มีเหตุผลไม่ไม่หกจ้ะ ลองคว่ำจ้ะ ฟึบ
จริงเหรอ
ฟึบ เออ
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
นี่ คือที่ให้คว่ำเนี่ย เพราะว่าอยากให้เห็นว่ามันเข้มข้นใช่ไหมมันเข้มข้นถึงแบบเนี่ย แล้วมันไม่ไหลออกมา
เออ
แต่เข้มข้นในที่นี้ แต่พอเราทาไปปุ๊บเนี่ย คือมันจะซึมเข้าผิว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอ้ยทาเยอะขนาดนี้บ้าก็ติดหมอนนะดิ
ไม่ติดหมอน มันซึมเข้าหน้าเลยดู
อืม
เห็นไหม ดูดิ เข้าไปเลยโอ้ยเนียนกริบ ผิวเด้งไหมจ๊ะอันนี้ก็คือทาจนถึงใต้ตาได้เลย เนี่ย
เออเฮ้ยดีว่ะ
คือแบบว่ากระปุกเดียวคือได้เลยคือทา
เฮ้ยอย่างนี้เวลาแบบสมมติว่าตอนเช้าเนี่ยสมมติว่ายูบอกว่ามันทาตอนเช้าได้ใช่ไหม
ใช่ก่อนไปทำงานใช่ไหม
งั้นก่อนแต่งเออ
ก่อนแต่งหน้าเธอทาเลยแล้วมันจะทำให้รองพื้นติดได้ทนนานด้วยแล้วพอกลับมาตอนกลางคืนใช่ไหมล้างหน้าสะอาดเรียบร้อยปุ๊บเธอก็ทาอีกรอบหนึ่งแล้วเธอก็ไปนอนตื่นมานะหน้าเธอจะเด้งมากจ้ะ
เหรอ อืมอืม อืม เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะโดยปกติแล้วไม่ค่อยอยากใช้ครีมแบบประเภทแบบ อย่างเงี้ยเพราะว่าหน้ามันเหนอะไงแต่นี่หน้าไม่เหนอะเลยว่ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะใช่จ้ะ
เออเฮ้ย
โอเค
แล้วนี่คนที่สนใจแล้วทำไงเนี่ย
ถ้าใครสนใจนะคะสามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะที่ แอท JOLIENAPLUS หรือว่าถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปที่ Google นะคะ search ไปเลยค่ะว่าครีมรกแกะของเอมี่ค่ะ
ตามนั้นนะจ๊ะขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ต้องบอกว่าสนุกมากเลยนะเราก็เย
เย่
เย
ไม่ใช่เย่มีความสุขจังเลย
เย ไปเราไปเย
ไม่เย่
เราไปมีความสุขแบบเย
มันมันเย่ไม่ใช่เย่
เราไปมีความสุขเย เย
บ้า
เยไปไปอย่าเกี่ยงงอนอย่าเกี่ยงงอน